ตัดภาพมาที่ทางมุ่งสู่เขาเขียวกันเลยทีเดียว วิวข้างทางเนี่ยดีมาก บรรยากาศแบบจรชาวไร่เลย ถนนที่นี่ดีมากนะครับ แต่เป็นถนนเลนเดียววิ่งสวนกัน รถเขาก็จะวิ่งใกล้เราหน่อยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระแวงในการปั่นอย่างมากเลย จอดพักข้างทางสักหน่อย หลายคนเห็นคงคิดว่าจอดถ่ายป้ายเก็บภาพอินเสิร์ตแบบสวยๆ แต่ความจริงคือเหนื่อย ก็เลยต้องจอดพักซะหน่อยฮะ และแล้วก็มาถึงที่หมายของเราจนได้ ที่นี่คือ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว โอ้ ตอนกลางคืนก็จะ มีรถด้วยใช่ไหม
มาถึงตอนเพลา6 โมงเย็น แสงอาทิตย์ตกก็จะสวยประมาณนี้เลยครับ
เผื่อไม่เชื่อว่านี่คือเขาเขียว
เผื่อใครไม่เชื่อว่านี่คือเขาเขียวจริงๆ ซูมให้เห็นป้ายกันซะหน่อยเลย และหลังจากนี้จะเป็นภาพบรรยากาศแบบล้วนๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีมากจริงๆฮะ ก่อนกลับแวะร้านชำซื้อไอติมกินสักเล็กน้อย แล้วค่อยๆปั่นกลับจนถึงบ้านจนได้ นึกว่าจะไม่ถึงละ